ไม้ดีดพิฆาตดึงเข้าไป ดีดไปครับผม อย่าปุ้มหุยสามารถผลักแบบนี้ได้ <laughs> กวาดไป อย่า เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Push'em all ดันศัตรูให้ร่วงกระเด็นนั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้เล่นเป็นเจ้าหัวกลมตัวหนึ่ง พร้อมกับแท่งไม้ที่สามารถผลักศัตรูให้ร่วงลงจากตึกหรือว่าลงเหวกันได้นะครับผมเราจะต้องทำการเดินทางแล้วก็ผลักเจ้าพวกนี้ให้พ้นทางของเรานั่นเอง มีการอัปเกรดอะไรแบบนี้กันด้วยนะ น่าตื่นเต้นกันเลยทีเดียว ก่อนที่จะเริ่มเล่น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋ในการผลักพวกศัตรูในวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะ ไหนดูซิการผลักศัตรูจะเป็นยังไงเอ่ย อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง นี่ครับผม มาโอ้ยร่วงครับผม เราสามารถนี่ลากมันไปได้ งอ บึงเข้าไป ดึงเข้าไปดีอุ้ยเฮ้ยเออออกพ้นเส้นทางไป เก็บเงินโอ้โหยนี่คืออะไรเอ่ย เฮ้ยกลายเป็นไม้แบบพิเศษ เย่ยอดเยี่ยม ดูสิผลักศัตรูได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีปลดล็อกไม้อันใหม่กันด้วยนะ อย่าผลักมันออกไปโอ้โหยิ่งเจอพวกนี้ยิ่งหนืดเหลือเกิน <laughs> เออเอาละยิ่งผลักเยอะไม้ก็จะยิ่งอัปเกรดครับผมเฮ้ยโอ้โห ดันไปดิมานี่ดันแบบว่ากระเด้งเก็บเงินได้ครับผมดึงดึงซ้ายขวามานี่ค่อยๆกวาดค่อยๆโกย side up อืมดีดลงไปดีดลงไปดิบาบโอ้โห สุดยอดของความแม่สะใจจริงๆโอ้โหเจ้าตัวยักษ์แม่ใจะเย็นอึบอึบดันดันอือนี่เคลียร์ไปหน่อยเฮ้ยชับขวาโอ้โหเหลือเจ้าตัวใหญ่ตรงนี้ครับผมตัวสุดท้ายเรียบร้อยเข้าเส้นชัย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันละจ้าไหนดูสินี่คืออะไรเอ่ยภารกิจพิเศษทำเพื่อเก็บเงินแล้วก็ skin ใหม่นี่ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าอะไรแบบนี้งั้นสินะอู้มีด้วยกันอยู่หลาย skin กันเลยนี่มีท่าเต้นด้วยแล้วก็สัตว์เลี้ยงก็มีแม่หายากนะเกมแบบนี้ที่มีพวกสัตว์เลี้ยงเดี๋ยวเก็บเงินไว้ก่อนค่อยมาอัปเกรดกันทีหลังเพื่อนมาดึงโอ้โหเดี๋ยวผมเอาด้านซ้ายให้มันหมดเกลี้ยงไป size up กันแล้วเพื่อนนี่ใหญ่ขึ้นมาใหญ่ขึ้นก็สามารถผลักได้ง่ายขึ้นเคลียร์มันไปให้หมดนี่แล้วก็คราวนี้เฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนเหยียบปุ่มแม่มีหมัดแบบว่าต่อยกระเด็นหายไปหมดเลยนี่แหละคราวนี้เฮ้ยบาบ โกยทีเดียวหมดแม่สุดยอดของความสะใจเย่เรียบร้อย ห กสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เวลาในการขยาย weapon งั้นเหรอปึ๊บ อืม เพิ่มขนาดที่มันมากขึ้น เอาละสำหรับคราวนี้ดึง ดึง size up นี่ ดีดไปเรื่อยๆ โอ้โหยไม้ใหม่ที่กำลังจะปลดล็อก น่าจะเป็นไม้กระทาเวทมนต์ เฮ้ย คราวนี้มีร่องตรงกลางครับผม โอ้โหยผลักมัน <laughs> มาต้องใช้คุ้ม โอ้โหยตัวสุดท้าย เอาเฮ้ยสองตัวนี่หว่า นี่ เดินกวาด เดินกวาด เฮ้ย โอ้โหยมาคราวนี้ พิเศษหรือยัง อืม เรียบร้อย ค่อยๆโกย แม่เหมือนโกยเศษขยะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจ้า ไหนดูซิ power up ครับผม พละกำลัง หรือว่าความแรงในการดันที่มันมากขึ้น มา size up อืม ดีดเหมือนพวกมดปลวก นี่ขยายขนาดแบบเห็นได้ชัด ลากมันไป เออ อู้เส้นชัยอยู่ด้านหน้าตรงนี้เอง เฮ้ย เดี๋ยวก่อน มีเป็นเว็บเว็บ <laughs> เฮ้ย ประมาทไม่ได้ อืม ดันมันไปก่อน เฮ้ย ไอตัวใหญ่ตายยาก มา ค่อยๆค่อยๆ นายจงแบบว่า ลงไปที่ตรงกลางซะเถอะ เออ แรงของเราก็ถือว่า เหลือเฟืออยู่เพื่อน เอ้ย ลุกไม่ได้ครับผม มา ดีด ดีดครับผม ดีดไป ดีดไป อุ๊ย อืม ซ้ายขวา หน้าหลัง มาครบทุกทิศทาง เรียบร้อย เว็บสาม เฮ้ย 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 เอาไง เอาไง กวาด กวาด เออ <laughs> เหลือสองตัว เฮ้ยจะ อืม ดีดยังไม่ค่อยแรงมาก แม่ต้องอัพ power เพิ่มเติม เฮ้ยจะ อืม เก็บเงินกันก่อน ปริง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 ปึ๊บ โอเค เข้าเส้นชัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันละจ้า ปลดล็อกไม้กระทาวิเศษไม่เอ่ย จะมีความสามารถอะไรกันนะ ปึ๊บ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 อ่า ไม้กระทาวิเศษมาแล้ว อย่า ปุ้ม หุ้ย สามารถผลักแบบนี้ได้ <laughs> สุดยอด size up อืม มาดิวะ แม่จะว่าไปถ้าพวกนี้มันถึงตัวเราจะเกิดอะไรขึ้นเอ่ย ไหนขอลองหน่อยสิ มา อุ้ย มันผลักเราได้ อ้าว เข้าใจแล้ว เพราะฉะนั้นห้ามปราณีอย่างเด็ดขาดเพื่อน โอ้ย ไม้กระทารอบตัว <laughs> กวาดมันได้แบบสะอาดเกลี้ยงครับผม เหลืออยู่ตัวหนึ่ง ตายยากตายเย็น เออ โอ้ คราวนี้รู้สึกว่าจะมีพลังเวทพิเศษกันด้วย เฮ้ย โอ้ย ก้อนหิน มานี่ พลังแช่แข็ง แม่กระเด็นโหดเหลือเกิน เฮ้ย เอ้ย ดัน อืม ฝ่าวงล้อม <laughs> เจ้าตัวใหญ่ตัวยักษ์ ไม่มีประโยชน์ที่จะมาทำร้ายเรา อุ้ย อืม รอบๆตัว ไปหมดแล้ว เหลือแค่นี้ ทำอะไรไม่ได้ <laughs> ง้อสะใจจริงๆ คราวต่อไปรู้สึกจะเป็นปืนบาซูก้างั้นล่ะ ปลดล็อกทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างจะใช้เวลาเหมือนกันนะ คราวนี้ก็มาเลยเพื่อน ดันไปหมด อืม size up เออ ขี้โกงจริงๆ อุ้ย แค่สองทีก็ตายเกลี้ยง เฮ้ย นี่มันแท่นเด้งดึง โอ้โห เสียวเหมือนกันนะเนี่ย เจอแบบว่า อุ๊ย ทางแคบ นี่กวาดไป อย่า <laughs> ขยายขนาดแล้วก็ปิดฉากกันเลยเอ้ยเหลืออยู่ตัวหนึ่งเหลือได้ยังไงเอาเฮ้ยไม่โดนอืมโซนเคลียร์เรียบร้อยเย่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันแล้วคราวนี้ก็ขยายขนาดเพิ่มเติมบริงค่อนข้างจะสนุกสนานกันเลยบึ้งเข้าไปดันมันหน่อยดันมันหน่อยเอ้ยอู้วงล้อมวงล้อมฝ่าวงล้อมเข้าไปอีกตัวไม่ตายครับผมแม่ชอบมีแบบว่าต้องให้เราเก็บตกเฮ้ยดีดมันสี่ทิศทาง <laughs> โอ้โห มาเลยวะมาเลยวะอืมพวกแกตายยากเหลือเกินต้องตามเก็บกันให้ครบอือเรียบร้อยไอตัวใหญ่ปรับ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 มาดีดมันไปเออโซนเคลียร์เรียบร้อยคาถาวิเศษจะมาดีดพวกแกเองไอ้ เพิ่มขนาดบาบ <laughs> เอาดีวะเฮ้ยได้แล้วเฮ้ยดีดไปโอ้โหเจอพลังหมัดยักษ์พิฆาตถึงเวลาเข้าเส้นชัยกันแล้วเพื่อนไปเลยเย่ รีบเล่นไปให้ถึงบาซูก้ากันเถอะเอจะว่าไปด้านขวานี่มีให้เปลี่ยนอาวุธกลับเป็นเหมือนเดิมด้วยนะอันนี้แหละดีแล้วเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนเป็นผักๆทีหลังปึ๊บเออดีดรอบทิศทางค่อยกลับไปใช้เป็นอันเดิมนี่ดึงเออไปไอตัวใหญ่โอ้โหโอ้โห เราชอบแบบว่ารวบรวมให้มันเยอะๆแล้วก็ดีดทีเดียวด้วยความสะใจแบบที่สุดเฮ้ยอะไรนักหนาตายลงล่องไปตรงกลางพวกแกชอบลงตรงกลางครับผมนี่ดีดไปเรื่อยๆบุ้ง พลังพิเศษไซอัพมาคาถาของข้าโคตรจะใหญ่โตดีดไปด้วยอืมน่าจะหมดเกลี้ยงสุดยอดไปเลยเย่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขอกลับมาใช้เป็นไม้ดีดๆกันหน่อยนะปั๊บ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 มาไม้ดีดของข้ามาใช้ไม้สติ๊กกันเหมือนเดิมไม้ดีดพิฆาต <laughs> ดึงเข้าไปดีดไปครับผมนี่ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่รวดเร็วนะสำหรับอุปกรณ์ชิ้นนี้ปั๊บปั๊บปั๊บอุ้ยแม่เสียดายใช้ท่าพิเศษไปแล้วไม่เป็นไรเพื่อนโอ้ยเฮ้ยมีตัวใช้ปืนใจเย็นใจเย็นอึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บดันไปไอตัวใหญ่เฮ้ยไอตัวปืนอะไรเล่าใช้ปืนเฮ้ย <laughs> ปึ๊บเข้าไปเฮ้ยโอ้โหหันหลังมาพอดีเกือบตายครับผมงอหูยเงินบานเรียบร้อยเย่สุดยอดเฮ้ยไอตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่ล้มดังลงน้ำไปซะเถอะแม่ด่านนี้ก็สบายตาดีนะเป็นการดันศัตรูให้ลงน้ำไม่ใช่ลงลาวาแบบเมื่อกี้นี้ใช่ไหมเอ่ยปุ๊บปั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 ๊บศัตรูแบบว่าโคตรเยอะแยะหืมโอ้ยอุ้ยกระเด็นใจเย็นมันมาล้อมเอ้า นี่ครับผมปั๊บปั๊บอ้า เอ๊เหมือนด่านคราวนี้จะไม่เหมือนกับเมื่อกี้นี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวผมดันไปปั๊บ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 โอ้โหสะใจจริงๆ ไอ้พวกตัวแดงทั้งหลายอือดีดมันออกไปหมดอืมนิดหน่อยก็ต้องเก็บให้ละเอียดปั๊บไม่ต้องเหลือบนโลกใบนี้ปึ๊บปึ๊บไอ้ตัวใหญ่นี่ชอบโอ้ยไอ้ตัวม่วงนี่น่ารำคาญอืมเอ้ยตอนนี้ก็เรียกได้ว่าแม่กว่าจะผ่านมาถึงตรงนี้ค่อนข้างจะหลายรอบกันเลยนะมันเล่นโคตรจะยากเลยเพื่อนอืมต้องแบบว่าขยายไซส์ให้มันสุดพิเศษแบบนี้เออเรียบร้อย หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยากจะรีบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันแล้วสงสัยต้องมาไปดูตอนที่เราได้บาซูก้ากันเลยแล้วกันนะเอาละตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ปลดล็อกบาซูก้ากันแล้วขอลองใช้กันดูปั๊บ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 บาซูก้ามาแล้วมีเงินเยอะด้วยขออัปเกรด weapon กันหน่อยเพิ่มขนาดไซส์นี่ดูสิหุยโอ้ย ยิงเป็นแบบว่าบาซูก้าแบบนี้เลยนี่ผมบุ้งทั้งดันทั้งระเบิดนี่อุ้ยสะใจเป็นไงเฮ้ยบุ้มบุ้ม ตายกันเกลี้ยอุ้ยท่าพิเศษยิงสามลูกตุ้มนี่ยิงหลายๆนัดหลายๆลูกโอ้โหเดี๋ยวก่อนลอยไปไหนแล้วเฮ้ยเออไปโดนถึงตรงนู้นมาอู้กระสุนกระจายสุดยอดของความมันจริงๆเนี่ยผมปิ้วบาบ เราจะยิงบาซูก้าไปที่ทางนั้นดักหน้าเอาไว้ก่อนเออโดนอีกโดนอีกโอ้โหกระจายหลายทิศทางหลายตัว นี่แหละพิษสงของบาซูก้าอาวุธต่อไปดูเหมือนว่าจะเป็นมุมแมลงนะครับผมค่อยว่ากันทีหลังละกันสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยรับรองเลยว่าผลักศัตรูได้อย่างสนุกสนานสะใจอย่างแน่นอนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาติในการแนะนำเกมสนุกๆในคราวหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ